เด็กๆ ตรวจ ATK เตรียมพร้อมเปิดเรียนพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับน้องพันธุ์แล้วจะใช้ที่ตรวจแบบน้ำลายนะคะ
ของน้องเพลงจะใช้เป็นที่ตรวจแบบจมูกนะคะ เพราะน้องเพลงชินแบบนี้มากกว่า ไม่ได้แหย่นานแล้วน้องเพลงก็รู้สึกกล้ากลัวๆนิดนึงนะคะ นี่แล้วผลของเราสองคนก็ขึ้นขีดเดียวนะคะ สบายใจหายห่วงได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋ากันนะคะ นี่คือกระเป๋าของน้องเพลงค่ะ ปีนี้น้องเพลงขึ้นป .4 แล้วก็ย้ายโรงเรียนใหม่ด้วยนะคะ น้องเพลงย้ายไปเรียนที่อัสสัมศรีราชาค่ะ วันนี้น้องเพลงจะเตรียมสมุดไปก่อน หนังสือไปเอาที่โรงเรียนวันพรุ่งนี้ค่ะ ย้ายโรงเรียนใหม่แถมเปิดเทอมใหม่ น้องเพลงยังไม่ชินว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ค่อยๆจัดกันไปค่ะ ส่วนนี้กล่องดินสอของน้องเพลงน่ารักไหมคะพ่ออุ้ยเพื่อนของแม่ซื้อมาฝากจากเกาหลีค่ะ น้องเพลงชอบมากเพราะว่าใส่ของได้เยอะค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมใส่กระเป๋าต่อไปก็คือสีค่ะ ส่วนนี้ก็คือแมสน้องเพลงเอาไปสำรองหลายชิ้นเลยค่ะ แล้วคุณครูก็ให้เอากระดาษทิชชู่ แล้วก็ผ้าเปียกเตรียมไปไว้ใช้ที่โรงเรียนด้วยค่ะสำหรับของใส่กระเป๋าครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยเตรียมกระติกน้ำกับนมวันพรุ่งนี้ค่ะอ๋อน้องเพลงลืมเลย น้องเพลงจะต้องเตรียมกระเป๋าตังค์ไว้ใส่เงินแล้วก็ใส่บัตรนักเรียนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยน้องพันธุ์จัดกระเป๋านักเรียนต่อค่ะ ปีนี้น้องพันธุ์ก็ย้ายไปที่อัสสัมเหมือนกัน น้องพันธุ์ขึ้นอนุบาล3แล้วนะคะ น้องพันธุ์ก็ยังไม่มีหนังสือเรียน ต้องไปเอาที่โรงเรียนเหมือนพี่เพลงค่ะ ของน้องพันธุ์ก็ต้องเตรียมแมส เตรียมกระดาษทิชชู่ แล้วก็เตรียมผ้าเปียกไปด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ที่น้องพันธุ์ไม่เหมือนพี่เพลง ก็คือพวงกุญแจนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะเยอะไปไหน วันนี้เราสองคนขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับวันเปิดเทอมวันแรกค่ะ